พี่น้องเวลาที่เราฟัง บทพระวรสารครับตอนนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกงงๆนะครับกับความสัมพันธ์ ระหว่าง นักบุญโจเซฟนะครับกับแม่พระ เพราะในพระวรสารเล่าถึงกระบวนการ มั่นนะครับ แล้วก็การอยู่ด้วยกันของแม่พระกับนักบุญโยเซฟ ซึ่ง ประเพณี การมั่นนะครับของ ชาวยิวนะครับแตกต่างนะครับจากสังคมของเราครับ ฉะนั้นถ้าเราจะเข้าใจนะครับพระวรสารตอนนี้อย่างชัดเจนนะครับเราจะต้องเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมนะครับของ ชาวยิวด้วยโดยเฉพาะในเรื่องการแต่งงาน ชาวยิวนะครับถือว่าการแต่งงานนั้นนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นเรื่องที่จริงจังที่สุดนะครับ เขาจะให้ความสำคัญกับกระบวนการการแต่งงาน การแต่งงานของชาวยิวนั้นนะครับจะมีอยู่สามกระบวนการนะถ้าเราเข้าใจเข้าใจกระบวนการนี้เราจะเข้าใจว่าพระวรสารตัวนี้ทำไมถึงเล่าเรื่องที่โยเซฟกับมารี ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าโยเซฟก็จะไปฟ้องหย่าอะไรต่างๆนะครับ เขาบอกว่าการแต่งงานของชาวยิวนั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับเป็นขั้นตอนของการมั่นหมาย กระบวนการนี้นะครับเราสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่เด็ก สมมุติว่า ครอบครัวหนึ่งครับมีลูกชายครับเกิดมา อีกครอบหนึ่งก็มีลูกสาวเกิดมาแล้วเกิดครอบครัวนั้นชอบพอกันอยากจะเกี่ยวดองกัน ผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะมั่นหมายนะครับเด็กสองคนนี้ไว้ตั้งแต่เด็ก นะครับเป็นขั้นขั้นตอนกระบวนการมั่นหมาย โดยพ่อแม่จะเป็นผู้ที่จัดการให้ และเมื่อถึงเวลาวัยอันควร เขาก็จะเข้าสู่กระบวนการที่สองก็คือกระบวนการมั่น แต่ว่าการมั่นหมายนี้เนื่องจากทั้งสองคนไม่ได้ทำ ด้วยความสมัครใจแต่แรกทำแต่เด็กอะไรต่างๆนะครับหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายหญิงไม่เต็มใจที่จะแต่งงานก็สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับ ถือว่ายังไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะเป็นอยู่ในกระบวนการการมั่นหมาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งสองคนตกลงที่จะมั่นกัน นั่นก็แสดงว่าเป็นการ รับรองการมั่นหมาย และเมื่อมีการมั่นเกิดขึ้นชาวยิวสังคมยิวจะถือว่าเกิดการพันธะและเกิดพันธะแล้วนะ ผูกพันแล้วสำหรับสองคน หลังการมั่นนั้นทั้งสองจะถือว่าเป็นสามีภรรยากันแล้ว และเมื่อเป็นสามีภรรยากันแล้วการยกเลิกนะครับ ก็จะทำโดยการฟ้องหย่า แต่กระบวนการนี้นะครับแม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นสามีภรรยากันนะครับแต่กระบวนการนี้เขาทั้งสองจะยังไม่มี เพศสัมพันธ์หรือการอยู่ด้วยกันฉัน ชู้สาวแบบสามีภรรยาความสัมพันธ์แบบนั้นยังไม่มีแต่สังคมชาวยิวบอกแล้วว่าเขาสองคนเป็นสามีภรรยากัน และอยู่ถ้าอยู่ในขั้นตอนนี้หากสามีเสียชีวิตก่อนการสมรส ภรรยา จะถูกเรียกทันทีว่าเป็นม่ายพรหมจารี นะครับเป็นหญิงม่าย ดังนั้นนะครับเราเห็นว่าความสัมพันธ์ของนักบุญโยเซฟกับแม่พระ อยู่ในขั้นนี้นะครับขั้นของการมั่นหมาย ยังไม่ได้ถึงขั้นของการแต่งงาน ยังไม่ได้ถึงขั้นของการที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน และการมั่นหมายนั้น เมื่อผ่านไปหนึ่งปีจึงจะเข้าสู่การสมรสนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆที่ที่พ่อเล่าให้ฟังนี้เป็นกระบวนการที่เราจะต้องเข้าใจนะครับว่าเออแม่พระกับนักบุญโยเซฟนะครับซึ่งตอนที่แม่พระทรงตั้งครรภ์นั้นนะครับ อยู่ในกระบวนการไหนนะครับของการแต่งงาน แล้วก็ทั้งทั้งที่นะครับนักบุญโยเซฟกับแม่พระยังไม่ได้อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาแต่ปรากฏว่าแม่พระก็ตั้งครรภ์ด้วยเดชะพระจิต นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เกิด ความครุ่นคิดนะครับของนักบุญโยเซฟในวันนี้ เพราะฉะนั้นพระวสารวันนี้ซึ่งอยู่ในสัปดาห์ที่สี่ของเทศกาลเตรียมรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้เหมือนกับตั้งใจที่จะเอาพระวสารตอนนี้มาให้เราได้พึงไตร่ตรองเพราะยังเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ ที่เราจะได้ต้อนรับองค์พระผู้ไถ่ และการที่เราได้รำพึงเรื่องราวการประสูติของพระเยซูเจ้าจึงเตือนใจเราที่เราจะต้องเตรียมจิตใจของเรานะครับให้พร้อมเป็นพิเศษ ว่าอีกไม่นานองค์พระผู้ไถ่จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตของเรา และเราจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบุญโยเซฟซึ่งเป็น จุดเด่นของนักบุญโยเซฟ ในพระวสารนะครับไม่ได้บันทึกเรื่องราวหรือคำพูดของนักบุญโยเซฟแต่ บันทึกเฉพาะเรื่องราวของพฤติกรรม ซึ่งพฤติกรรมที่นักบุญโยเซฟแสดงออกนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่านักบุญโยเซฟนั้นเป็นบุคคลที่มีความชอบธรรม โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระวสารวันนี้แม้ว่านักบุญโยเซฟนะครับจะพูดคิด คิดตามภาษามนุษย์นี่แหละครับว่าทำไมแม่พระ นะครับซึ่งเรายังไม่ได้มีอะไรกันเลยเนี่ยทำไมแม่พระถึงตั้งครรภ์ แล้วก็ คิด ว่าอยากจะถอนหมั้นกับแม่พระ อย่างเงียบๆเพราะอะไรครับไม่อยากจะประณามแม่พระ ไม่อยากประณามพระนางมารี จึงอยากจะถอนมั่นอย่างเงียบๆอันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหา ที่นักบุญโยเซฟคิดได้ในฐานะที่เป็นมนุษย์ ถ้าเป็นเราก็คงจะคิดได้ประมาณนี้เหมือนกันนะเพราะความเป็นมนุษย์ของเราเพราะฉะนั้น หลายครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบุญโยเซฟนั้นก็ทำให้เกิดความสงสัย สงสัยว่าทำไมพระเป็นเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นในชีวิต นะครับของเขา รวมทั้งเราด้วยบางครั้งนะครับเราก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้เราก็สงสัย เอ๊ะทำไมต้องพระเป็นเจ้าต้องอนุญาตหรือยอมให้เหตุการณ์ต่างๆนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทำให้เราชีวิตของเรานั้น เกิดความสงสัยในตัวของพระเป็นเจ้า แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วนะครับเราก็จะมีความเข้าใจและวิธีการคิดแบบมนุษย์แต่พระเป็นเจ้านั้นมีวิธีการของพระองค์วิธีการของพระเป็นเจ้านะครับเมื่อโยเซฟ นะครับได้หลับ พระเป็นเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์มาเข้าฝันเห็นไหมครับทูตสวรรค์มาเข้าฝันคุณโยเซฟและก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นให้ฟังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระนางมารีนั้นเป็นแผนการของพระเป็นเจ้า และขอให้นักบุญโยเซฟนั้นยอมรับแผนการนั้นเห็นไหมครับนี่คือวิธีการที่พระเป็นเจ้า มอบทางออกให้กับนักบุญโยเซฟ ถ้าคิดตามภาษามนุษย์นักบุญโยเซฟก็คงไปถอนมั่นอย่างเงียบๆฟ้องหย่าแม่พระ แต่พระเป็นเจ้าก็มีวิธีการและมีทางออกของพระองค์เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะครับเมื่อเราเจอปัญหาหลายครั้งเราก็คิดตามภาษามนุษย์นี่แหละครับเราจะแก้ปัญหายังไงหนึ่งสองสามสี่แต่บางทีก็เจอทางตันนะครับแต่วันนี้พระเป็นเจ้าได้เข้ามาในชีวิตของท่านนักบุญโยเซฟ แล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาให้อันนี้แหละคือแบบอย่างหรือวิธีการที่พระเป็นเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราและช่วยเหลือเราในหลายๆครั้งนะครับในชีวิตของเราด้วยในการที่เราจะผ่านวิกฤตต่างๆในชีวิตของเรา วันนี้มีคำที่น่าสนใจก็คือคำว่าอิมมานูเอลพระเจ้าสถิตกับเรา คำคำนี้นะครับ ถูกพูดไว้ตั้งแต่แรกในหนังสือประกาศอิสยาห์ ได้พูดถึงคำว่าอิมมานูเอลพระเจ้าสถิตกับเราซึ่งเป็นคำทำนายของประกาศอิสยาห์ ที่ทำนายถึงองค์พระผู้ไถ่ที่จะเสด็จมานะครับทำนายไว้ล่วงหน้าจนกระทั่งถึงวันที่พระเจ้าจะเสด็จมาและยิ่งคำนี้นะครับใกล้วันที่เราจะฉลองพระคริสตสมภพคำนี้จะต้องดังในชีวิตของเราแล้วนะครับอิมมานูเอลพระเจ้าสถิตกับเรา เมื่อเรารู้ว่าพระเป็นเจ้าจะสถิตกับเราสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือชีวิตของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องทำยังไง ชีวิตของเราเหมาะสมที่จะเป็นที่ประทับของพระเป็นเจ้าหรือยัง คำว่าอิมมานูเอลเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ยเหมาะสมหรือยังนะครับหรือเมื่อพระเป็นเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ใน การทำงานทำหน้าที่ของเราในแต่ละวันแล้วเรามั่นใจกับพระเป็นเจ้ามากแค่ไหนเหมือนกับที่นักบุญโยเซฟวันนี้พระเป็นเจ้าได้สถิตอยู่ในชีวิตของเขาแล้วเขาก็มั่นใจในพระประสงค์ของพระเป็นเจ้ายอมรับแผนการของพระองค์ เพราะฉะนั้นการตอบรับชีวิตของเราในแต่ละวันในแต่ละช่วงชีวิตจึงมีความสำคัญที่พระเป็นเจ้าจะประทับอยู่ในชีวิตของเรา พระเป็นเจ้าเรียกร้องเรานะครับในแต่ละวันนะครับให้คิดถึงว่าเสมอว่าพระเป็นเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเราเรียกร้องให้เรามาวัดนะครับเรียกร้องให้เราสวดภาวนาอย่างสม่ำเสมอเป็นคนศรัทธาทำกิจศรัทธาเรียกร้องให้เราแบ่งปันต่อผู้อื่นอุทิศตนเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นนี่คือกระแสเรียกนะครับที่พระเป็นเจ้ามอบให้สำหรับเราชีวิตของเราเป็นที่ที่เราเป็นคริสตชน วันนี้ในบทอ่านที่สองนะครับ นักบุญเปาโลนะครับได้บอกว่าเมื่อเราได้รับกระแสเรียกนะครับให้เป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องดำเนินชีวิตเหมือนกับเป็นธรรมทูต วันนี้อิมมานูเอลพระเป็นเจ้าจะสถิตกับเราในชีวิตของเราและเราก็จะกลายเป็นธรรมทูตผู้ประกาศข่าวดีนะครับผู้ที่แบ่งปันความดีที่พระเป็นเจ้าได้ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ให้กับคนอื่น และก็ขอให้การที่เราได้เตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าในสัปดาห์นี้นะครับ ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความพร้อมนะครับที่จะต้อนรับพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงผ่านทางการพึงไตร่ตรองและการ กลับใจปรับเปลี่ยนชีวิตของเราในสัปดาห์นี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน